ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมโต้รุ่ง Gaming นั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม onmyoji นั่นเองนะฮะ และสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงสกิลของ YotoHime ssr นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าจะเป็น gen แรกๆนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกิลของนางกันเลยดีกว่านะครับผมว่า นางเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็สำหรับตัวโยโตฮิเมะเนี่ยผมก็ไม่มีตัวนะครับผมก็เลย มาใช้สกิลให้ดูไม่ได้นะครับผมก็จะมีให้ดูคร่าวๆนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูสกิลหนึ่งของนางกันเลยดีกว่านะครับผม ก็สำหรับสกิลหนึ่งของนางเนี่ย จะสร้างความเสียหายให้ กับศัตรูหนึ่งตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับผม ส่วนสกิลที่สองนะครับผมก็จะโจมตีหกครั้งใส่ศัตรูหนึ่งตัวจะสร้างความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แต่ถ้าศัตรูเนี่ยตายก่อนจะ ครบการตีหกครั้งเนี่ยจะเปลี่ยนเป้าหมายไปหา เอช พี ของศัตรูที่ต่ำที่สุดก็คือเราตีไปสองทีเนี่ยแล้วศัตรูตายเหลืออีกสี่ทีไอ้สี่ทีนั้นเนี่ย จะมุ่งไปตี เอช พี ของศัตรูที่ต่ำที่สุดต่อเลยนะครับผมก็สำหรับสกิลที่สองก็ใช้สามลูกไฟนะ สกิลติดตัวของนางเนี่ย ก็คือเมื่อเราโจมตีติด critical เนี่ยจะเพิ่มความเสียหาย critical ห้าเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มมากที่สุดเนี่ย ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็สำหรับสกิลของนางนะ สกิลติดตัว ก็สำหรับสกิลของโยโตฮิเมะเนี่ย ssr ผมก็มา อธิบายคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับผม และถ้าใครเนี่ยอยากรู้กับสกิลตัวไหนหรือว่าผมพูดผิดพูดถูกหรือว่ามีข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม ผมก็จะพยายามทำ ในตัวที่ผมมีก่อนนั่นเองนะครับผมผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาก่อนนะเพื่อจะเพื่อที่จะ รีวิวสกิลให้เห็นด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครคิดว่า คลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นั่นเองนะครับผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ